มาครับน้องๆวันนี้เดี๋ยวมาบอกวิธีการเรียงแหวนนะครับ มาตรฐาน Honda เลยด้วยกันนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเหลี่ยมเชียงรายจัดการให้นะครับ
นะครับ
มาจัดไปช่างเหลี่ยมด่วนด่วนเลยคลิปนี้
อ่ะอันนี้นะ Y นะ ตัว Y
นะครับ
อันนี้คือ in นะครับ นี่ตาม Honda เลยนะ อันนี้หนึ่ง
อ่าอันนี้ดูตาม part Honda เลยนะครับ
อันนี้ผม mark ไว้ให้เลย
ครับ
อ่ะสอง มันจะไม่ตรงสลักนะ
อืม นี่แบบนี้ อ่ะช่างเหลี่ยมลองวางเลย วางแหวนเลย
วางแหวน
อันตอนแรกเลย
เอาแหวนตัวนั้นไปไหน อ๋อ ยังอยู่
ยังไม่ได้ออก เราออกเลยนะครับ เผื่อใครแบบมือใหม่นะครับ อยากประกอบเครื่องอะไรเงี้ย เราจะได้แบบ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ
อืม
เทคนิคการเรียงแหวนง่ายๆนะครับ
ใช่ใช่อ่ะ
อ่ะขั้นตอนแรกนะครับ
แหวนตัวเนี้ย
เอาแหวนตัวนี้ใส่ก่อนเลย
ให้หงายขึ้น
มันจะมีหยักๆนะครับ อันนี้ Honda นะครับก็ให้หงายนะเอาหงาย อันนี้
อยู่ตรงไอเสียนี่ อยู่ตรงนี้
อ่า โอเค
อ่า แล้วก็แหวนตัวนี้ ก็จะอยู่เยื้องๆกันอย่างนี้
อยู่ติดกันเลยนะ
ใช่
ติดกับแหวนขาดเลยนะแต่ว่าไม่ตรงนะครับ
ใช่ ต้องไม่ตรงนะ ต้องไม่ตรงนะ
ติด นิดเดียวให้ขยับนิดเดียว
ใช่ใช่ใช่ขยับนิดเดียว
แล้วก็จะมีแหวนบางๆครับสองตัวให้ใส่บนล่างของแหวนหยักนะครับ
ก็อย่างนี้
นี่วิธีเรียงง่ายๆเลยครับ ปั๊บ
ส่วนตัวนี้จะมีสองรหัส
อ่า ดู
จะมี อันนี้ N R แล้วก็ R
อะไรอีกรอบ
N R แล้วก็ R
อ๋อ โอเค อ่ะ
อ่ะ N R นี่คือตัวที่ตัวตัวที่สอง
อืมอืม
อ่า ก็ใส่งี้เลย
เดี๋ยวถ้าไม่มีนะช่างเหลี่ยม
ถ้าไม่มีให้เอาแหวนคมๆ
อ่า เอามือลูบดูเนาะ
อ่า รูปๆดู แล้วก็จะมีแหวน
taper
taper taper อยู่บนสุด
โอเค โอเคเอาตัวแหวนกลมใส่ก่อนครับ
โอเคแล้ว ก็ใส่ใส่งี้เลย ให้ทำงี้
อ่า นี่คือวิธีจับของ Honda เลยนะครับ
อ่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมใช้หัวแม่มืออย่างนี้อ่า
นิ้วโป้
แล้วก็ตัวนี้นิ้วชี้สองมือจับอย่างนี้
ประคอง โอเค
อ่า จับอย่างนี้
ใส่แหวนตัวล่างลงไปก่อนนะครับ
ตัวนี้เลย นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้อ่าตัวที่สองก็เหมือนกัน
เออ
เอาตัวหนังสือ
ขึ้น
ขึ้น นี่เห็นไหม
เนี่ย
ตัวหนังสือขึ้นบน
จับเหมือนเดิม
อ่า ก็อยู่ ตรงนี้
เออ เหมือนง่ายเนาะ เอามือจับเหมือนง่ายนะ
เนี่ยเห็นไหม ง่ายแล้ว แค่นั้นเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหม
เออง่าย
Y ตัว Y นะ
โอเค เพราะว่า Honda ให้เรียงแหวนแบบไวเนาะ
อ่า ใช่ หรือจะเอา Y อย่างนี้ก็ได้ ไว้ข้างล่างอย่างนี้ก็ได้
อืม
จะเอา Y อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย เอา เอามาเอา
โอเค ประมาณนี้แหละช่างเหลี่ยม เพราะว่าเวลามันน้อย
เอา เอานี่แหละ อย่างเงี้ยเอา Y อย่างนี้ก็ได้
นะครับ โอเคนะครับ
เห็นไหม นี่ก็ Y โอเค
ก็ฝากด้วยครับ น้องๆ หรือว่าอยากดูต่อก็กดเม้นต์มา เดี๋ยวจัดให้ครับ มันจะมี X ด้วย
ใช่
มีหลายสูตร
ครับ
เนาะ ใครชอบแบบนี้ก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวแท็กให้นะครับ ขอบคุณครับผม